สวัสดีคุณผู้ชมกัน <sighs> ของตกเครียดมาก หาไม่เจอด้วย แต่ว่าประเด็นก็คือเรายังเหลือตังค์อยู่ โอเค
โอ้โอ้
ว่า
เออรับดิ เดี๋ยวนึง
เราเหลือแค่ ดาบ นี่ looting สามไปแล้ว โอ้ย
จะนั้นก็คือ รับรับรับ
โอ้ย แล้วก็นี่ ดาบที่ยังพอใช้
โอ้โหหันข้างหลัง
ฮะ โอ้ย พอเหรอวะ
อ๋อ กะไว้แล้ว เอาอะไรอีกบอกได้
เออ
ตำราพิษสักอันไหม
ลาพิษเหมือนจะมีอยู่ ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวจะไปซื้อ
เออเออ
โอ้ย เดี๋ยวค่อยกลับไปอินชาแล้วกัน ของเต็มอีก เรียบร้อย เดี๋ยวไปเผาของอยู่บ้านนู้นก่อน ถ่านแม่งใช้เปลืองๆเลย
ไม่ใช่ได้ไปแล้ว ก็หมดอีกไม่ใช่แล้วฮะไดมอนด์
กูมีอยู่สามสิบกว่าอัน
กูให้ไปเมื่อกี้ไง
ไม่ไม่หมายถึงเหลือ
อ๋อ พูดไดมอนด์ถูก
ได้ ได้ตั้งแต่ตอนนั้นละที่พี่พลอยแจง
แล้วก็มีประมาณสามสิบหกสิบอันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ เอ้ยเครียดโว้ย โอ้ย เหลือธนู power สาม อ่า
ไม่ให้ร่างกายขาดน้
มึงไปทำให้เสร็จก่อนไหม มึงค่อยมาเล่นไป
ำเสร็จละ
กูยังไม่ได้เริ่มทำเลย
เออแต่ส่งวันที่สิบหกนะเว้ย
เออ เดี๋ยวค่อยไปปั่น
ไม่วันวันที่สิบหกจะเปิดเรียนใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ อันนี้กูก็ไม่รู้
มันมันวันจันทร์ไงสิบหกก็ต้องเปิดเรียน
น่าจะใช่แหละ
เขาหยุดแค่เขาให้ซ้อมทั้งอาทิตย์ก็วันจันทร์เนี่ยต้องเปิดเรียนหรือวันจันทร์เขาแข่งสีอีกไม่ไม่ใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะ ไปถามพี่แตนเลย
แต่ถามทำไมล่ะ
เดี๋ยวต้องการ อี เอ็กซ์ พี เออ ชิบหายละ นั่นไง กูว่าแล้วกูลืม พิกแอคกูตก
ลืมอะไร
Pickaxe กูตก
โอ้ยเอาแค่ชุดเกราะเหล็กไปก็ได้จะลงทุนอะไรเอา diamond
ไม่ไง กูใส่ diamond นะนะ กูอยู่ได้โคตรนานเลย อยู่ได้แบบ จนมึงโทรมาแล้วกูโดนแก๊สยิงตกตาย
แล้วไม่รีบกลับวะ
โอ้โห มึงโทรมากูตกใจแล้วแม่งก็ยิงมา ตึบเรียบร้อย
ดอง
แม่งน้ำตาคอเบ้าเหรอเฮีย Fortune เย็ดเค Fortune สาม กูก็ไม่เอาอยู่ดี กูใช้แค่นี้พอ Infection พอได้อยู่ เอิ่มชาติสามเยี่ยม เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวกลับมานะ ทับโฮมก่อน เอ้ย มาทับโฮมไปลงหาของดีกว่า เอาวะ ซื้อของหน่อยดีกว่า เอิ่ม ผสมยาไม่เป็นด้วยประเด็น หมดแร่ เพชรขายสิบหกอันสามพันเจ็ดเค เติมห้าสิบได้ไหมวะเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวเติมสักห้าสิบ
ได้
มือเติมแล้วเหรอ
รู้ว่าเติมได้แต่ไม่ยังแต่ยังไม่เติม
ไม่เติมเหรอ กูจะเติมนะ
ไปดูเว็บเติมแล้ว
เติมห้าสิบได้ป่ะ
เติมสักสามพัน
ไม่มีตังค์เว้ย
เติมสามพันนี่เติมสามพันบอกเลยนะเป็นแอดมินได้เลย
แม่งแอดมินบอกกูรวยเลย
แอดมินบอกมึงมาเป็นมึงมาเป็นแทนกูเลยก็ได้นะมึงไม่ต้องลงทุนขนาดนี้
แม่งเหี้ยไกล หนทาง กูต้องมาเสี่ยงชีวิตเพื่อจะเอา ของแค่อย่างเดียว แล้วกูก็เสือกโง่ไปเอาด้วยเนาะ โอ้ย ข้าวก็ยังไม่ได้แดก แต่ว่าข้าวอยู่หน้าโต๊ะแล้ว
เย้เสร็จแล้วอืมอืม
ทำหนึ่งหน้าสามสิบใช่ไหม
เล่นแบบเป็น ทำไปเรื่อยๆจะให้ทำหมดเล่มไหมใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
จะให้ทำหมดเล่ม
แต่กูไปหาที่ขุดหินนั่นขุดหินเยอะๆเลย
ไม่รู้แต่ตอนนี้ทำมาถึงหน้าสามสิบห้าแล้ว
เอ้ย กูกลับบ้านดีกว่า
เออมาแล้วมา
บ้านกูที่ขุดหลุมเยอะกว่า
ครับ เฮ้ยกดผิดครับ
ตอนนี้กูต้องการเลเวลมากไอ้เหี้ยควย
ไปขุดแตงโมก่อน
ปะปีปาปาปะปะเป
เย้แตงโมโตแล้ว
ใครสนใจมาเลเวน
น่าภาคภูมิใจ
ตรงนี้ได้เลย
มาพังบ้านมันเลย
พ่อกูไม่ได้ยัดเข้าโพนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกให้
อยู่ที่ อ่ะ ดู x x y z เองแล้วกัน อ่ะ เรียบร้อย
เออพี่พี่ปอยมาปอยมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เมื่อกี้เห็นชื่อปอยขึ้น
ไม่นะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วโอ้ย
ไม่เห็นพี่เขาเลย ปั๊บปั๊บปีปอยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย กูเสียวเว้ย แถวนี้บ้านกู บ้านกูอยู่ใต้เลวินด้วยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยบ้านกู อันนี้ไม่ใช่บ้านนะ ฟาร์ม พูดผิด เฟิร์น หายเลยครับ โคตรเย็น โอ้ย ต้องเจออะไรอีกวะเนี่ย กว่าจะเห็นชานชุดแต่ละตัวได้ เฮ้ย
ได้ไหม เฮ้ย
ขึ้นไปหาตังค์ดีกว่าไอ้เหี้ย
ฮะ
ขึ้นไปหยิบตังค์สักห้าสิบซื้อทูมาเติมแม่งไอ้สัส
พี่ปอยไม่ได้เข้าพี่ปอยออก <laughs> มาบ้านพี่ปอยไหมโอ๊คเดี๋ยวทีพีมา
ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่มีของ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
ดูชุดกูยังไม่ทันได้เอนชานเลยเฮีย
เฮ้ยพี่ปอยมาแล้ว เฮ้ยไม่ได้พี่ปอยไม่ได้มาพูดผิด
พี่ปอยยังไม่มาเลย
พี่ปอยไม่มา
ยังไม่มาหรอกตอนเนี้ย มาเย็นๆนู่น นี่มันวันศุกร์เว้ย
พี่ปอยเล่นตอนเช้านะ
เล่นเหรอ
เออพี่ปอยเล่นเล่นกับกูเนี่ย
ตอนไหนวะ
เมื่อกี้พี่ปอยก็มา ตอนที่กูโทรไปหามึงพอดีพี่ปอยก็มาแล้วก็พี่ปอยก็ออกเงี้ยวไปเลย
แล้วพี่จะเข้าออกทำไมวะ
ไหม
ควยเฮีย เสียงชิบหายเลย เอ่ม รู้แล้วต้องทำอะไร อืม นี่เลย รับจ้างสร้างบ้าน
เอ้ยขายบ้านให้หน่อยดิขายบ้านหลังนั้นให้หน่อยดิ ประกาศขายบ้านหลังนั้นให้หน่อย
ประกาศเองสิครับ รับจ้างสร้างบ้าน พอควงหัวไข่กระเดากระเดา อ่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะ ประกาศประกาศขายฟาร์ม อ่า ประกาศขายตรงนี้เลย แต่ว่ากล่องอ่ะ ไม่ขาย เนี่ย ของในกล่องไม่ขาย ไม่ขายนะ ไม่ขาย แต่ว่าตรงนี้ โพนี้ ของในโพนี้ยกเว้นกล่องทั้งหมด โอเค ขายหมด นี่ จะเอามาทำเพิ่มก็ได้นะ ถึงมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่มันก็มีโพสองอันนะนะ หรืออยากย้ายลงมาข้างล่างก็ได้ หรือจะเอาไปบึ้มเล่นก็ได้ แล้วแต่
รับจ้างขายบ้านหมื่นห้าใครสนใจ แอดโอ๊กโอ๊กมาเลย
เออ Stop yourself หยุด
รับจ้างสร้างบ้าน ไม่ถูกใจไม่คิดตังค์
หยุด
<laughs>
จุดจุด
เออเมื่อวานเจอแอดมินด้วย
แอดมินบอกว่า
นะ
แอดมินบอกว่าอะไร
เมื่อวานเจอแอดมินแอดมินแอดมินเหมือนจะมาดูเซิร์ฟอะไรเห็นเดินไปทั่วเซิร์ฟเลย
เช็คเซิร์ฟอะ
ไม่ได้เดินหรอกบบินไปอะ
โอ้เดี๋ยวกูเติมดีกว่าไอ้เหี้ย
เติมเหรอ
แม่งหัวร้อนแล้วตอนนี้ ให้น้ำฟาร์ม
เท่าไหร่
อะไรอะเติมห้าสิบ
เท่าไหร่
เฟิร์น
มันได้อะไรบ้างมีอ่ะ
หลังบ้านมึงมีซอมบี้อ่ะ บ้านเก่าอ่ะ
อ่า
อุ้ย วิด แม่มดก็มี
เหรอ
เออ มาดูดิ
มันบ้านล้างไงเดี๋ยวนึงขุดแตงโมก่อนเตรียมเอาแตงโมไปขายแป๊บนึงโอ้ถ้าเกิดพี่ปอถ้าเกิดพี่ปอยขายไอ้อันนี้ด้วยขายฟักทองเนี่ยจะได้กำไรเยอะกว่านี้นะ
เอาฟักทอง
ฟักทอง
เอาฟักทองกูไปปลูก
มันห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยเหรอ
ฟักทองมันห้าร้อย
สแต็กละห้าร้อยหรือว่า
ถามว่ามันคุ้มไหมมัน สแต็กละห้าร้อย
มัน เนี่ยมันมีแต่คนทีพี
ไม่คุ้มเท่าไหร่
เอ มาเนี่ย ให้รับดีไหม
เดี๋ยวเนื้อนึงขอไปดูหน่อยใครที พีมาบ้างเดี๋ยว
P P A C C E P ไม่รู้รับแล้วกัน
เนื้อนึง เขาแบบจะให้สร้างบ้านให้เปล่า
อ๋อ
เอ้ยรับด้วยรับด้วยเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพิมพ์ผิด อ่ะรับหน่อย ไหนไหนรับจ้างสร้างมาเออเอาธงไปไว้บนอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะอยากได้มาก
ทับแฮทไงไม่รู้หรอ
ธง ทับแฮกเหรอ
แฮทแฮท ทับแฮทที่อะไรล่ะ
แฮท
แฮทที่แปลว่าหมวกอะ
อ๋อ แล้วก็ถือธงไว้ใช่ไหม
เออ
ทับ เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อธงเลย เอ้ยเดี๋ยวค่อยละเอ้ยมีบนมิวไหมขอหน่อยจะไปคราฟธงเฮ้ยตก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 
ธงต้องใช้ bone meal ด้วยเหรอวะ
ใช้ใช้
กูซื้อ bone meal มาเลย เอ้ยไม่ได้ซื้อ
มีไหม
กูซื้อธงมาเลย
ไม่ไม่อันมันคราฟธงเองได้ไงเลยแม่อันนี้ไม่อยากซื้อ
ซื้อแค่พันกว่าเอง
สามอันหนึ่งอัน
มือครับเองแพงกว่าเยอะ
ไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อน บวม ธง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 นี่ไงได้เวลาการทำธง
น่าจะกระโดดนะ
บึ๊ด เฮ้ยมันต้องอันนี้ก่อน บึ๊ดอย่างนี้ แล้วก็มา อย่างนี้ แล้วก็ตัดมาปั๊บปั๊บอย่างนี้แล้วก็ตัดไป ปั๊บเอ้ยไม่ใช่แล้ว ต้องตัดมาอย่างนี้ เอออ้าวลืมดึงอันนี้ออกมาเออแล้วก็ลองปักเอออ้าว
แม่งกูว่าแล้ว
โธ่ มาซื้อธงมาเองดีกว่า
ไอตัวบนบะ ไอสัตว์ ไอ แม่ แม่งหัวร้อน ไปแล้วคุณผู้ชม บ๊ายบาย